สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัพเดต NBA นะครับจริงๆผมตื่นขึ้นมานานแล้วนะครับแต่ว่าที่ใส่ชุดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าฝนมันตกเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ผ้าที่ตากไว้เนี่ยมันก็ไม่ยอมแห้งสักทีก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่มีเสื้อในการใส่นะครับแล้วในวันนี้พอดีพอดีครับผมเนี่ยท้องเสียมาตลอดทั้งวันครับตั้งแต่เช้าแล้วก็เลยอาจจะทำให้ในวันนี้เนี่ยผมมีอาการง่วงๆหน่อยนะครับแต่ว่าขอยืนยันนะฮะว่าผมไม่ได้เพิ่งตื่นนะผมตื่นนานแล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้ที่ต้องมารายงานข่าวเนี่ยเพราะว่ามีเรื่องที่สำคัญพอสมควรครับซึ่งเรื่องนี้ท่านผู้ชมน่าจะพอทราบกันดีผมเห็นหลายแหล่งข่าวหลายสำนักหลายเพจเนี่ยออกมาโพสต์กันแล้วนะครับกับเรื่องอาการของบรอนนี่เจมส์นะครับลูกชายของเลบรอนเจมส์ที่ในตอนนี้เนี่ยมีอาการที่หัวใจหยุดเต้นคือประมาณว่าแบบซ้อมอยู่ดีๆปุ๊บแล้วก็แบบ คือนอนลงไปนอนกองกับพื้นเลยแล้วก็ช็อกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วกลายเป็นว่าแบบต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็มีรายงานมาแล้วนะครับว่าบรอนนี่เจมส์เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอยู่พอสมควรแล้วครับก็คือออกมาจากห้อง ICU แล้วไม่น่ามีอาการที่จะทำให้แบบว่าโคม่าไปได้อีกอันนี้จากที่ผมอ่านมานะครับอาการเนี่ยก็คือหัวใจเนี่ยปกติมันทำหน้าที่ในการปั๊มเลือดไปสูบฉีดไปที่ส่วนต่างๆของร่างกายแล้วก็เลี้ยงเลือดไปที่สมองถูกไหมแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีหัวใจมันแบบเต้นผิดจังหวะแล้วมันก็หยุดเต้นไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เลือดเนี่ยไม่ไหลไปเลี้ยงสมองไม่ไหลไปเลี้ยงร่างกายแล้วก็กลายเป็นว่าแบบอวัยวะภายในมันทำงานไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับแล้วมันก็แบบหยุดไปดื้อๆเลยซึ่งพอนำตัวส่งโรงพยาบาลก็ต้องปั๊มปั๊มปั๊มหัวใจให้หัวใจมันกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โชคยังดีครับที่แบบออกซิเจนมันยังมีเพียงพอครับที่ทำให้สมองเนี่ยไม่ได้รับอันตรายนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคือผมก็ไม่ใช่หมอใครที่เป็นหมอเนี่ยก็มีความคิดเห็นชี้แจงเพิ่มเติมอย่างไรเนี่ยช่วยแจ้งให้ทราบกันด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ยังไม่มีข่าวในการรายงานเพิ่มเติมนะครับเพราะบอกว่ายังเป็นส่วนของให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวไปก่อนเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราดูในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วเนี่ยมีผู้เล่นที่เป็นอาการประมาณนี้เนี่ยอยู่พอสมควรแล้วเขาก็มองกันว่าเอ๊ะทำไมเด็กสมัยนี้เนี่ยถึงมีอาการหัวใจหยุดเต้นเนี่ยเยอะจังเพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่เราเห็นเป็นข่าวเลยนะครับที่มีใกล้เคียงนะครับก็คือลูกชายของชาคิลโอนิลนะครับก็คือชาลิฟโอนิลนั่นเองที่แบบมีอาการใกล้เคียงกันแล้วก็ตอนซ้อมตอนนี้ก็ต้องมีเครื่องวัดหัวใจว่าแบบอาการดีไหมยังโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีอาการผิดปกติไปเนี่ยต้องรีบออกมานั่งพักอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสำหรับลูกชายของแช็คเนี่ยก็ยังอยู่ในกรณีที่ยังโชคดีอยู่ที่ยังสามารถกลับมาเล่นบาสได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปอย่างสมัยก่อนเลยครับก็คือวิวัฒนาการทางการแพทย์เนี่ยมันยังไม่ได้ดีมากนะนั่นก็คือช่วงประมาณปี 1993 ครับที่ผู้เล่นที่ชื่อว่าริกกี้เลวิสก็เป็นอาการเล่นแล้วหัวใจหยุดเต้นนี่แหละซึ่งตอนแรกเขาก็เล่นบาสอยู่ดีๆแข่งใน NBA เลยนะครับกำลังเล่นอยู่ดีๆปุ๊บอยู่ดีมาเขาก็ล้มลงครับก็เป็นอาการหัวใจหยุดเต้นนี่แหละแล้วทีเนี้ยก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกเป็นอาการหัวใจหยุดเต้นนู่นนี่นั่นซึ่งหมอคนแรกเนี่ยบอกว่าให้หยุดพักนะพอก่อนเล่นมันอันตรายมากเลยอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เขาก็แบบเอาไปเช็คให้ชัวร์ไปถามหมออีกคนนึงก็แล้วกันหมออีกคนนึงเนี่ยดันบอกว่าไม่เป็นไรเล่นได้โอ้ยร่างกายแข็งแรงนี่จับกล้ามนี่จับกล้ามเนี่ยโอ้ดีดีดีไม่มีปัญหาอะไรอ้าวริกเจเรวิสก็เลยแบบอ้าวมนุษย์ชอบฟังในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ยินอยู่แล้วนั่นไงกูไม่เป็นไร <laughs> ก็เลยกลับไปเล่นบาสต่อครับแล้วกลายเป็นว่า เขาก็เสียชีวิตเลยครับระหว่างทำการซ้อมกับทีมนะครับก็คือหัวใจหยุดเต้นรอบ 2 มาก็คือส่งไปที่โรงพยาบาลไม่ทันนะครับสมองขาดออกซิเจนร่างกายมันขาดออกซิเจนอะไรเงี้ยแล้วก็จบเลยครับเสียชีวิตเลยในวัยเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดความเป็นห่วงว่าอนาคตของบรอนนี่เจมส์เนี่ยจะยังคงเล่นบาสระดับอาชีพต่อไหมจะต้องเล่นใน NBA ต่อไหมเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยวิวัฒนาการของการแพทย์สมัยนี้ก็อาจจะทำให้ตอนเล่นต้องติดเครื่องเอาไว้ไหมต้องดูเช็คระยะตลอดแล้วก็แบบต้องมีคนที่แบบคอย standby รอส่งโรงพยาบาลตลอดอย่างเงี้ยแต่คำถามก็คือว่าต่อให้มีพยาบาลรองรับพร้อมที่จะส่งไปโรงพยาบาลเนี่ยมันคุ้มไหมครับผมไม่แน่ใจว่าสำหรับบุคคลภายนอกเราอาจจะมองว่าก็น่าเสี่ยงน่าอะไรเงี้ยแต่ว่าประเด็นคือไม่ใช่ชีวิตเราไม่ใช่ชีวิตของญาติเราลูกเราอะไรเงี้ยแต่สมมติคุณเป็นเลบรอนเจมส์คุณแบบเชื่อบ้านกูก็มีเงินอยู่แล้วอ่ะจะเอาลูกไปเสี่ยงไหมแต่ว่าตัวบรอนนี่เจมส์ผมมีความเชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยอยากกลับลงมาเล่นอย่างแน่นอนมันเป็นความฝันที่จะเดินตามรอยเท้าพ่อผมมีความรู้สึกว่าบรอนนี่เจมส์มีความแบบตั้งใจที่จะเป็นนักบาส NBA มากกว่าน้องชายเขาอีกนะน้องชายชื่ออะไรจุยซี่เจมส์เหรอไบรท์แม็กซิมัสเจม จุยซี่อะไรล่ะผมมีความคิดว่าตัวลูกอยากจะเล่นมากๆแน่นอนแต่ว่าไม่แน่ใจครับว่าตัวเลบรอนเจมส์จะอนุญาตให้ลูกเนี่ยลงเล่นไหมเพราะมันเสี่ยงมากเลยนะอย่างที่บอกไปครับต่อให้มีพยาบาลรอรับส่งตัวไปโรงพยาบาลคืออะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนท่านผู้ชมจะยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่ออันนี้เลยเหรอหรือจะเป็น option นี้ไหมสมมุติว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วช่วยไม่ทันหรือมีอุบัติเหตุอะไรที่แบบหยุดช็อกไปอย่างนี้แล้วหัวฟาดพื้นน็อกไปอีกหนักไปอีกคือแบบมันอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจอย่างไรก็ตามก็ต้องมาดูว่าทางแพทย์เนี่ยเขาอนุญาตมากน้อยขนาดไหนแต่อาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็คือว่าแบบเตรียมอุปกรณ์การแพทย์ไว้ที่สนามไปเลยเพราะยังไงเลบรอนเจมส์ก็มีเงินอยู่แล้วลูกอยากเล่นใช่ไหมกูเตรียมแพทย์ไว้เลยเนี่ยล้มปุ๊บถึงแพทย์ปั๊บเตรียมปั๊มหัวใจอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่าอาการทุกครั้งมันก็คงไม่เหมือนเดิมป่ะแล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะแรงขึ้นกว่าเดิมไหมครับอันนี้ผมถามท่านผู้ชมที่เป็นหมอด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลยอะโอเคมันอาจจะเสียใจไปตลอดชีวิตแหละแต่ว่ามันก็ดีกว่าตายป่ะ หรือบางคนอาจจะคิดว่าแบบขอชีวิตที่มีความสุขแป๊บเดียวดีกว่ามีชีวิตที่ไม่มีความสุขตลอดชีวิตแต่ความสุขของชีวิตมันก็มีอีกหลายอย่างอ่ะบรอนนี่เจมยังมีโอกาสไปอีกตั้งเยอะอ่ะหมายถึงอาจจะไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะลองดูนะครับว่าข่าวนี้จะเป็นอย่างไรอันนั้นน่ะไม่รู้แต่อันนี้น่ะรู้แน่นอนครับนั่นก็คือข่าวของ Boston Celtics ครับที่เซ็นสัญญากับเจเลนบราวน์การเซ็นสัญญากับเจเลนบราวน์ครั้งนี้นะครับเป็นการเซ็นสัญญาที่ใหญ่ที่สุดในบริษัท NBA นะครับกับมูลค่ากว่า 304 ล้านเหรียญในระยะเวลากว่า 5 ปีครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหตกเฉลี่ยปีละ 60 ล้านเหรียญแต่ว่าถ้าหากว่าเรามาดูรายละเอียดจริงๆนะครับก็คือช่วงแรกๆของปีอ่ะมันยังอยู่ที่ประมาณ 52 ก็คือ 50 ต้นๆแล้วมันจะมาเยอะก็คือช่วง 2 ปีสุดท้ายก็คือปีสุดท้ายเนี่ยได้ 70 ล้านเหรียญแล้วก็ปีก่อนสุดท้ายเนี่ยก็คือได้ 65 ล้านเหรียญซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้เกิดเสียงคำวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากเลยว่าเฮ้ย Boston Celtics คิดอะไรอยู่มันคุ้มจริงเหรอเพราะว่าเจเลนบราวน์โอเคยอมรับว่าเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับแต่ว่ามึงเก่งขนาดนั้นเลยวะ คือตอนเนี้ยที่เขาพูดกัน นะครับก็คือว่าเจเลนบราวน์เป็นซูเปอร์สตาร์นะแต่ยังไม่ใช่ผู้เล่นแบบซูเปอร์สตาร์แล้วที่ผ่านมาเนี่ยในรอบเพลย์ออฟที่ไมมี่เล่นแพ้มาเนี่ยเจเลนบราวน์เองก็มีจังหวะที่โชว์ผลงานไม่ดีเลยแบบยิงเยอะยิงทิ้งยิงขว้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมบอสตันเซลติกถึงยังเลือกเซ็นสัญญาต่อแล้วแบบเป็นสัญญาที่แบบเยอะมากๆมหาศาลเลยแล้วทีเนี้ยมันจะมีปัญหาในอนาคตไหมซึ่งตรงนี้นะครับเมื่อได้มาดูคำชี้แจงของทางบอสตันเซลติกเนี่ยก็ยังพอฟังได้นะครับเหมือนกับว่าเขาวัดใจในช่วง 2 ปีนี้นะครับก็คือทางบอสตันเซลติกมองงี้ครับว่าเจเลนบราวน์กับเจสันเททัมเนี่ยเป็นคู่กันที่แบบมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์อะที่มาแพ้ไมมี่ฮีทเนี่ยมันก็เป็นแบบอะไรที่ช่วยไม่ได้แต่ก็ยังเชื่อว่า 2 คนนี้ยังเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมได้แชมป์แล้วเจเลนบราวน์เองเนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่หัวหน้าใหญ่ของทีมในตอนนี้อย่างแบรดสตีเฟนเนี่ยชอบมากชอบมากในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือนะครับตัวแบรดสตีเฟนบอกว่าฝีมือของเจเลนบราวน์เนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ดีอยู่แล้วเป็นคนที่ป้องกันดีเป็นคนที่ทำแต้มดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือวันที่พวกเขาแพ้ไมอามี่เนี่ยเจเลนบราวน์กลับมาซ้อมคือเขาคิดหมกมุ่นเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็การที่เจเลนบราวน์ซ้อมเนี่ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยพากันซ้อมไปด้วยแล้วมันทำให้แบบทุกคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันไม่ยอมแพ้ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำที่ไม่ใช่ว่าผู้เล่นคนไหนก็มีคือผู้เล่นที่เล่นเก่งอ่ะมีเยอะเต็มไปหมดเลยแต่ผู้เล่นที่มีสภาวะจิตใจมีความคิดมี mindset ที่แบบพยายามจะสู้ที่จะพัฒนาตัวเองตลอดเนี่ยมันมีไม่ได้ทุกคนและแบรดสตีเฟนเนี่ยเห็นสิ่งนั้นในตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าเจเลนบราวน์ในปีหน้าน่ะมีสิทธิ์ติด All Star ติดอะไรอย่างนี้เลยแล้วก็มีโอกาสติดทีม All NBA แบบที่ 1 ด้วยก็เลยยอมวัดใจที่จะเสี่ยงแล้วการที่มีเจเลนบราวน์มีเจสันเททัมและเอาคริสตัปพอร์ซินกิสมาในตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในช่วงอายุที่ค่อนข้าง peak ก็คือช่วงประมาณ 25-27 ปีเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงเนี่ยครับเรียงกันไปเลยครับเจสันเททัมอายุ 25 ปีเจเลนบราวน์26 ปีและคริสตัปพอร์ซินกิส27 ปีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เหล่านักกีฬาพวกนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังขาขึ้นนั่นหมายความว่าเจเลนบราวน์อาจจะมีฝีมือที่ดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเพราะแบบยังอย่างนี้อยู่ยังไม่ได้อยู่จุด peak เลยยังสามารถไปได้อีกในขณะเดียวกันเจสันเททัมเองก็กำลังเหมือนกันครับกำลังจะขึ้นไปได้อีกและคริสตัปพอร์ซินกิสก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นก็ยังไปได้อีกอ่ะเขายังมองว่าทั้ง3คนนี้ยังไปได้อีกดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นการเสี่ยงครั้งสำคัญของบอสตันเซลติกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้บอสตันเซลติกไม่มีปัญหาหรอกจนกระทั่งวันที่สัญญาของเจสันเททัมมาหมดลงเนี่ยครับเจสันเททัมนะครับจะหมดสัญญากับทีมนะครับก็คือปี 2006 ซึ่งในฤดูกาล 2005-2006 นะเขาจะมีสิทธิ์เป็น Player Option ก็คือว่าในฤดูกาลสุดท้ายเนี่ยจะเลือกได้ว่าจะอยู่กับทีมหรือไม่ดังนั้นเนี่ยในปีนี้ครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็คือฤดูกาล 2023 2024 แล้วก็ฤดูกาล 2024-2025 เนี่ยอีก 2 ฤดูกาลนี้เนี่ยยังเป็น 2 ฤดูกาลที่บอสตันเซลติกเนี่ยมีโอกาสลุ้นแชมป์มากๆเพราะเป็นแบบยังไงก็ไม่ปล่อยให้เททัมไปไหนถูกไหมแล้วการที่อยู่ 3 คนแบบนี้เขาอ่ะเหมือนมีบทเรียนมาจากการ what if ของทีมต่างๆเยอะมากและทีมที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ OKC ในชุดที่เควินดูแรนต์รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็เจมส์ฮาร์เดนอยู่ด้วยกัน เพราะถ้าหากว่าในตอนนั้นทีม OKC ยอมจ่ายเงินให้กับเจมส์ฮาร์เดนอีกนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจตัวเลขนะประมาณ 4-6 ล้านเหรียญสหรัฐนี่แหละเจมส์ฮาร์เดนก็จะอยู่กับทีม OKC ต่อ ซึ่งทุกคนนะต่างพูดเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเจมส์ฮาร์เดนยังอยู่กับทีมต่ออ่ะทีม OKC จะต้องได้แชมป์ในปีถัดไปแบบไปได้ไกลอีกมากๆแน่เลย แต่สุดท้ายอ่ะทีมก็แบบกูขี้เหนียวอ่ะกูไม่ยอมจ่ายเงินแล้วเห็นไหมสุดท้ายเจมส์ฮาร์เดนก็ไปเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมฮิวสตันร็อกเก็ตไปเลย ดังนั้นเนี่ยบอสตันเซลติกก็เลยพยายามที่จะเก็บเจเลนบราวน์ไว้ถึงแม้ว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่แบบโอ้โหใหญ่มหาศาลมากเลย แต่ว่าถ้าหากว่าเรามองในอนาคตเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็กฎใหม่ CBA อะไรเนี่ยในอนาคตอาจจะเป็นตัวเลขที่เฉยๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คือเซ็นตอนเนี้ยเผื่ออนาคตไปเลย เพราะถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วครับก็มีการเซ็นสัญญากับไมค์คอนลีของเมมฟิสกริซลี่นะครับตอนนั้นประมาณ 154 ล้านเหรียญก็เป็นการเซ็นสัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เหมือนกัน แต่พอผ่านมาแค่ 7 ปีเห็นไหมครับมันก็กลายเป็นว่าสัญญา 154 ล้านเหรียญเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ธรรมดาธรรมดาไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยเจเลนบราวน์เซ็นตอนนี้อีก 5 ปีข้างหน้าไม่ต้องอีก 5 ปีอีก 3 ปีข้างหน้า สัญญาของเจเลนบราวน์ก็อาจจะเป็นแบบกลางๆไปนะครับแล้วก็ยังอยู่ในการ manage ของทีมที่ยังพอถูๆไปได้ จะมีปัญหาจริงๆ คือตอนที่เจสันเททัมเนี่ยหมดสัญญาอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูว่าเพดานเงินเดือนอาจจะมีปรับเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนในอนาคตนะครับซึ่งต่อให้เงินน่ะมันมีไม่พอจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าใน 2 ปีนี้เนี่ยมีปีใดปีหนึ่งที่พวกเขาได้แชมป์อ่ะอันนี้ถือว่าคุ้มแหละสำหรับรายละเอียดของสัญญาของเจเลนบราวน์นะครับก็คือว่าได้เป็น supermax contract นะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือจะมี trade kicker trade kicker เนี่ยก็เหมือนประมาณว่าจะป้องกันไม่ให้ทีมบอสตันเซลติกอะเทรดเจเลนบราวน์ทิ้งแบบเล่นๆ อันนี้จากที่รายงานมานะครับก็คือในช่วงปีแรกเนี่ยทีมบอสตันเซลติกจะไม่สามารถเทรดเจเลนบราวน์ได้เลย แล้วก็ถ้าหากว่าหลังจากเนี้ยหมด 1 ปีแรกไปนะ ถ้าจะเทรดเจเลนบราวน์เนี่ยเจเลนบราวน์จะได้เงินเพิ่มจากการเทรดด้วยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็มี 5% 10% 15%แล้วแต่ที่เขาว่ากันไว้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้บอสตันเซลติกเทรดตัวเจเลนบราวน์ยากมากยิ่งขึ้น มันก็เหมือนเป็นการการันตีแหละว่าเจเลนบราวน์จะได้เล่นอยู่ในบอสตันเซลติกเนี่ยใน 5 ปีเนี่ยแน่นอน แล้วก็เรื่องเงินเป็น full guarantee full guarantee ก็คือว่าได้เงินเต็มเลย ไม่ต้องแบบว่าต้องเล่นกี่เกมถึงจะได้ต้องได้ติด All Star ต้องติด All Team NBA อะไรไม่ต้องไม่ต้องได้เงินเต็มไปเลย ซึ่งไอ้ full guarantee เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้การันตีให้ทุกคนแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีโอ้บางคนได้สัญญาใหญ่นู่นนั่นแต่มันก็จะมีเงื่อนไขไงว่าแบบเออเนี่ยนะ ถ้าไม่ติด All Star นะจะไม่ได้เงินอีก 30 ล้านเหรียญนะเนี่ยครับเหมือนสัญญาของจามอรันนะครับก็มีการบอกกันไว้นะครับว่าต้องติด All NBA Team ก็คือเป็นชุดผู้เล่นที่ดีที่สุดของลีก NBA นะปีนี้ถึงจะได้เงินโบนัส 40 ล้านเหรียญอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอจามอรันไม่ติดเพราะว่าโดนแบนอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสูญเงินไปเลย 40 ล้านเหรียญหายไปเลย แต่ว่ากับเจเลนบราวน์คือไม่ต้องไปทำอะไรแบบนั้นครับคือได้เต็มเลย และสัญญาแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสัญญาของแบบแลรี่เบิร์ดครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากแลรี่เบิร์ดสมัยก่อนไม่มีใครเขาแบบการันตีเงินอะไรอย่างนี้หรอก อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับว่ามันจะมีเรื่องปัญหาของอาการบาดเจ็บ มีเรื่องของผู้เล่นงอแงไม่ยอมลงเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยกันเงินส่วนนี้ไว้ก่อน สมมตินะสัญญามึงกับกู100แต่กูให้มึงก่อน 60 บาทนะ ถ้าสมมติว่าลงเล่นครบ 82 เกมอ่ะเดี๋ยวให้อีก 20 ถ้าสมมติติด All Star อ่ะให้อีก 20 อ่ะครบเป็น101ให้แบบนี้ เพื่อเป็นการการันตีว่าตัวนักกีฬาจะแบบตั้งใจเล่นแบบไม่ใช่ได้เงินไปแล้วก็แบบ oh my god <laughs> รวยแล้วไปเที่ยวดีกว่าไม่ยอมฝึกซ้อมเนี่ยครับไม่ให้เงินนักกีฬาเต็มๆเพราะเราก็เห็นหลายคนแล้วนะที่แบบว่า he got paid ก็คือแบบได้เงินแล้วก็คือแบบไปเลยไม่ตั้งใจเล่น ซึ่งตรงนี้นะครับเริ่มต้นมาจากคนแรกที่ทำแบบนี้เลยก็คือแลรี่เบิร์ดที่ในตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเหมือนไปอิจฉาหรือว่าไปอะไรของโมเสสมาโลนที่แบบโอ้โหได้สัญญาในยุคนั้นนะได้เงินเยอะมาก แล้วแลรี่เบิร์ดก็แบบอยากได้บ้าง ก็เลยให้เอเจนต์ไปคุยกับทีมบอสตันเซลติกนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยขอสัญญาแบบโมเสสมาโลนเลยขอเงินเยอะเท่ากันเลย แต่ว่าขอไม่มีเงื่อนไข คือให้เงินมาเต็มๆเลยไม่ว่าแลรี่เบิร์ดจะยังไงก็ตามจะลงเล่นได้น้อยมีอาการบาดเจ็บหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ได้เงินครบเต็มจำนวนเลยก็คือ fully guarantee ไปเลยเนี่ยครับซึ่งทาง Boston Celtics ก็ยอม ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเลยเรียกว่า Larry Bird Contract นะครับจริงๆเขาไม่ได้เรียกว่า Larry Bird Contract หรอกแต่ว่ามีโครงสร้างเหมือนกับสัญญาที่มาจาก Larry Bird ตรงนี้นะครับอันนี้คือต้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้สาเหตุที่ Boston Celtics ยอมให้เจเลนบราวน์สัญญาแบบนี้เนี่ย ก็อย่างที่บอกไปอะครับว่าแบรดสตีเฟนเขาเห็นแววตาของเจเลนบราวน์ว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความพยายามพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว มี mindset ของความเป็นผู้นำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ Boston Celtics ก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงครับ ขอแค่อย่าเจ็บก็พอ เพราะถ้าเจเลนบราวน์เจ็บนะ โอ้โหบอสตันเซลติกขาดทุนยับแน่นอนครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการวัดใจที่ดูสมเหตุสมผลนะครับ ต้องบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับสำหรับบอสตันเซลติกกับเจเลนบราวน์แต่ว่าเงื่อนไขของบอสตันเซลติกก็มีนะครับ ก็คือว่าตัวเจเลนบราวน์จะไม่มี player option นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยพวกซูเปอร์สตาร์เขาจะมี player option ก็คือในปีสุดท้ายอ่ะนักกีฬาจะเลือกได้ว่าจะอยู่กับทีมหรือไม่อยู่กับทีม แต่ว่าตัวบอสตันเซลติกอ่ะไม่ให้สิทธิ์นี้กับเจเลนบราวน์ให้เหมือนมาเป็นแบบสิทธิ์ของทีมแทนเป็น team option ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงโอ้ ไม่มี team option ด้วยนะ ใช่ครับ ไม่มี team option ก็คือจากที่ผมเช็คนะครับ ไม่มี team option ไม่มี player option ก็คือเป็นสัญญาที่ดีเลยหมดแล้วก็หมดไปครับ ไม่มีการต่อรองในช่วงฤดูกาลสุดท้ายนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป ซึ่งบางคนก็บอกว่าเอาตอนสุดท้ายถ้าสมมติว่า salary cap มันเยอะขึ้น แล้วเจเลนบราวน์เล่นดีเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่อยไปเทรดทีหลังก็ได้ เดี๋ยวลองรอดูต่อไปนะ อันนี้ผมแบบอาการก็หนักอยู่ตอนนี้คือแบบไม่ค่อยมีแรงเลยเพราะว่าแบบเข้าห้องน้ำเยอะ อันนี้รายงานข่าวก็เลยอาจจะเป็นแบบว่าเหนื่อยๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม